นอนสบายแต่ท่านี้ เป็นท่าที่ชอบมากมากนอนอยู่ไสก็ชอบนอนท่านี้ หลับสนิท หนีจากแดด เข้ามาหลบอยู่ใต้โต๊ะ นั่นแหละ ร้อนจัดเหรอ ไม่กวนหรอก แม่แค่ทักว่าหนูนอนชอบนอนท่านี้เฉยๆ นอนต่อเถอะไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าอะไรหนู นั่นแหละ ไปละที่ชอบ ง่วงก็นอนลงดีๆสิแม่แค่ทักเฉยๆ หนูอยากนอนต่อหนูก็นอนดิ ไม่ได้ว่าอะไรเลย ทำไมอ่ะ เดินมาหาขี้อ้อนน่ะ อ้อนจะให้แปรงขนให้ละสิ เดินเข้ามาแหมะอยู่ใต้เท้าเนี่ย ใต้ขาเนี่ย เดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จ ดูหูสิ เมื่อเช้าก็แปรงให้แล้วไอ้ขน หูก็เช็ดให้แล้ว แก่แล้ว หูเริ่มขนเริ่มเกาจนขนไม่ขึ้นเลยหูนี่ เกาจนเป็นแผล แปรงให้วันละ2 รอบ3 รอบยังไม่พออีกเหรอ คันเหรอ อาบน้ำไหม อาบเปล่าอยากอาบน้ำไหม เอาไหมแดดร้อนๆอย่างนี้อาบน้ำไหม เอาเปล่า จะได้หายคัน หูก็เมื่อเช้าก็เอาคัตเตอร์บัดเช็ดให้แล้ว ไม่มีอะไรแล้วลูก หนูนอนต่อเถอะเดี๋ยวตื่นขึ้นมาแล้วค่อยแปรงให้อีกรอบนึง เจสซี่ล่ะคันมานั่งไก่แน่ก็ขี้อ่อน ไปนอนต่อไป ไม่กวนแล้วล่ะ ตีตูดก็นะคือรับได้รับดีแท้ พาแม่ปูไว้ให้นอนหนูคือบ่นอน ชอบนอนหนุนหมอน <laughs> ตีก็นะ นอนว่าเป็นที่เป็นทางดีแท้ ปูให้นอนหม่องหนึ่งมานอนหม่องหนึ่ง หมาหน่อยไผสิทนซักผ้าให้เธอแถมมือละสองผืนสามผืน บ่ซักก็บ่ได้ ซักทุกวันปูให้นอนทุกวันทำความสะอาดให้ทุกวัน มนุษย์เรายังไม่ซักทุกวันเลยเนี่ยที่นอนเนี่ยแต่ของเธอนี่ต้องซักทุกวันเลยรู้ไหม เดาว่าถูก ชอบนอนหมุนหมอนเวลาจัดให้ผัดบ่นอน เสียงเขาเคาะหลังคาปอกๆอยู่ก็นอนหลับ ทำไมมันนอนสบายเหรอ ถ้าเปิดแอร์นี่ก็ลุกแล้วเนี่ยอ้อยอิงไม่ยอมลงจากเตียง ดูหน้าสิ ดูหน้าสิ <laughs> ไม่สะทกสะท้าน มันเขี้ยว มันเขี้ยวลูกใครวะเนี่ย ลูกใครเนี่ยรู้อยู่แต่ไม่ลุก ชอบนักเลย เตียงตัวเองมีไม่นอน นอนแล้ว ลงจากเตียงแม่ได้แล้วไปขึ้นเตียงหนูไป หนูนอนตั้งกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย นอนตั้งแต่6 โมงเช้าจน4 ทุ่มแล้วไม่ยอมลงจากเตียงแม่เลยไปเร็วลูก แม่จะนอนแล้ว เร็วๆยึดเตียงนอนแม่ เตียงตัวเองมีก็ไม่นอน หมอนก็มี ชอบนอนเตียงแม่เหรอ ทำไมเตียงแม่มันนุ่มกว่าของหนูแล้วของหนูก็นุ่มเหมือนกันลงจากเตียงได้แล้วลูกไปไปนอนเตียงหนูไป ไม่สนใจ แบบนี้ต้องอุ้มไปแล้ว ต้องอุ้มลงจากเตียงแม่แล้วเนี่ย ทำไม ไม่ได้นอนเตียงแม่มากี่เดือนแล้วเนี่ยอยู่ๆขึ้นมานอนเตียงแม่เนี่ยทั้งเดือนแล้ววันนี้ จะขึ้นเลยนะ ขึ้นไม่ได้ในราวมันติดกำแพง ท้องฟ้าเหมือนจะมีฝนอีกวันนี้ เช้ามาได้ยินแต่นกกาเหว่าร้อง